สวัสดีเจ้า วันนี้ พาทุกคนมากินตะลิงปิงนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำปู กะปินิดหน่อย พริกป่น น้ำตาล กินแบบตามมีตามเกิดค่ะ แต่อร่อยอยู่เด้อ ใครชอบอะไรก็ใส่ไปนะคะ ไม่ว่ากัน น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ ตามใจชอบ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไป มีน้ำพริกตาแดงก็ใส่ได้นะคะ อืม หอมมาก ต้องให้น้ำปูมันละเอียดนิดหน่อย อืม หอมหอม อืม สีสันสวยมากเลยค่ะ เก็บมาจากต้นสดๆเมื่อกี้ โอ้ย หอมปลาร้า หอมน้ำปูอ่ะ เอาที่หั่นแล้ว ใส่ลงไป น้ำลายไหล น้ำลายไหลเกินคุณผู้ชม ตะลิงปิงนะคะ ใครไม่เคยกินบ้างเนี่ย ไปตำน้ำพริกก็อร่อยค่ะ น้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกกะปิ เครื่องปรุงเหมือนน้ำพริกกะปิทุกอย่าง แต่ว่าใส่ตะลิงปิงลงไป มันก็จะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอีกแบบนึง ไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือน มะนาวนะคะ ใครไม่เคยทานก็ลองทำดูเด้อ มาค่ะ มาค่ะ อุ้ยนุ้ยนุ้ย อุ้ย อืม ไอเปรี้ยว เปรี้ยวจังเลย ไอเกล็ดฟัน <coughs> เติมกะปิอีกนิดนึง จะได้นัวๆ มาค่ะ อ้าปากเร็ว อืม เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย ใครที่เกียจทำแบบนี้ก็เนี่ย เดี๋ยว กะปินี่ กราบขออภัย ใช้มือจับกล้อง เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้ อืม อืม เยอะหน่อยกะปิของแท้ จากระยอง อ่ะปากเร็ว อืม <coughs> มาเด้อ เธอน้ำลายไหลด้วยกัน อร่อย อร่อย อร่อยมากแซ่บอีหลี